สำนักง,งานคลังจังหวัดสกลนครขอเสนอรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสกลนครประจำเดือนกันยายน2564เครื่องชี้เศรษฐกิจจังหวัดสกลนครในเดือนกันยายน2564เศรษฐกิจจังหวัดมีสัญญาณชะลอตัวร้อยละ4.16เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนและชะลอตัวจากเดือนก่อนหน้าเศรษฐกิจด้านอุปทานการผลิตพบว่ามีสัญญาณขยายตัวจากเดือนก่อนหน้า จากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ8.8ตามการขยายตัวของผลผลิตยางพาราดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมชะลอตัวร้อยละ7.1จากจำนวนทุนจดทะเบียนอุตสาหกรรมและจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมที่ชะลอตัวส่วนดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละลบ71.9จากจำนวนผู้โดยสารผ่านสนามบินและจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลง เศรษฐกิจด้านอุปสงค์การใช้จ่ายพบว่ามีสัญญาณชะลอตัวจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละลนลบ1.5เป็นผลมาจากสวรร่วนราชการในจังหวัดมียอดการเบิกจ่ายงบลงทุนลดลงดัชนีการบริโภคภาคเอกชนชะลอตัวร้อยละ3.3จากจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มค้าปีกค้าส่งชะลอตัวส่วนการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ1.0 จากจำนวนรถยนต์ที่จดทะเบียนใช้ในการพาณิชย์และสินเชื่อเพื่อการลงทุนขยายตัวด้านรายได้เกษตรกร,ร,กรในเดือนนี้หดตัวร้อยละลบ21.9จาจากราคาสินค้าเกษตรในภาพรวมลดลงโดยเฉพาะราคาข้าวส่วนปริมาณผลผลิตภาคเกษตรขยายตัวจากปริมาณผลผลิตข้าวและยางพารา ด้านการเงินพบว่าปริมาณเงินฝากขยายตัวร้อยละ5.8ปริมาณสินเชื่อขยายตัวร้อยละ4.5เนื่องจากความต้องการสินเชื่ออุปโภคบริโภคส่วนบุคคลและภาคเอกชนเพิ่มขึ้น เศรภาพทางเศรษฐกิจอาัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดขยายตัวร้อยละ2.1จากดัชนีหมวดอื่นๆที่ไม่ใช่อาหารและดัชนีหมวดยานพนาหนะการขนส่งและการสื่อสารดัชนีหมวดน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นสำหรับการจ้างงานหดตัวอยู่ที่ร้อยละลบ2.4ด้านการคลังผลการเบริกจ่ายเงินงบประมาณในภาพรวมมียอดเบิกจ่ายรวมทั้งสิ้น2,929.3ล้านบาท ลดลงร้อยละลบ2.7สำหรับผลการจัดเก็บรายได้มีจำนวนทั้งสิ้น118.4ล้านบาทลดลงร้อยละลบ8.0เนื่องจากการจัดเก็บรายได้ลดลงทำให้ดุลเงินงบประมาณในเดือนนี้ขาดดุลลบ2,810.9ล้านบาท สำนักง,งานคลังจังหวัดสกลนครขอขอบคุณส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยธุรกิจในจังหวัดสกลนครที่สนับสนุนข้อมูลในการจัดทำรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดค่ะ